เพราะไอ้ตัวนี้แหละไอ้ปลาดุกนี่แหละทำให้เกิดแผ่นดินไหวคราวนี้ก็เลยมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับเทพเจ้าที่เขาชื่อว่าคาชิมะ
ชาวญี่ปุ่นเนี่ยเขามักจะบูชาเทพคาชิมะในศาลเจ้าเพื่อป้องกันการเกิดแผ่นดินไหวเทพอีกองค์หนึ่งที่เขาจะบูชาคู่กับเทพคาชิมะก็คือ
อือฮึ อืม
ฟุสึนุชิ
ความเชื่อเรื่องปาอานนท์
ปานนท์
ปาอานนท์นี่ถ้าเป็นคนเก่าแก่นี่ต้องรู้จักแทบทุกคนเขามีความเชื่อว่าเต่าแบกโลกเอาไว้ก็คือเต่าขยับตัวกึกกึกกึกแผ่นดินขยับ
แล้วก็เขาจะเชื่อว่าแบบเมื่อเกิดแผ่นดินแยกแผ่นดินสะเทือน
อืม
อะไรก็ตามแต่จะมีความจริงปรากฏขึ้นในทุกๆครั้งโดยเฉพาะสิ่งที่ผู้มีอำนาจ
อืม
กระทำไว้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับสู่ช่องวงเล่า
ครับผม
by Play Stayhome และนี่คือรายการอิเซไก
ไปไสย์วะ
EP ที่2แล้วครับวันนี้ EP แรกใครยังไม่ดูไปดูได้นะ
ถูก ส่วน EP 2ปุ๊บก็เลยโดนเว้นอาทิตย์เลย <laughs> ยอดดีจัด
<laughs> ก็ดีจัดสำหรับรายการเราเป็นรายการเกี่ยวกับเล่าตำนานผ่านการ์ตูน
<laughs> อิงตำนานและอิงความจริง
ประวัติศาสตร์
ประวัติศาสตร์แล้วเราเอามาย่อยให้คนผู้ดูได้ดูกัน
ใช่ครับเพราะว่าเราเชื่อว่าเรื่องไสยศาสตร์
อืม
มีอยู่ทุกหนทุกแห่งไม่เว้นไว้ในการ์ตูน
ใช่ ถูกต้องครับ
นั่นเอง นะครับวันนี้เราก็จะมาพูดคุยกันเรื่องเกี่ยวกับภัยธรรมชาติ
ภัยธรรมชาติ
ที่เกี่ยวข้องกับแผ่นดินไหว
ถูกต้อง
นะฮะโดยจะอ้างอิงถึงว่าภัยธรรมชาติไม่ได้เกิดจากธรรมชาติ
อืม อ่า
เพราะว่าในตำนานเนี่ยมันเกิดจากหลายสิ่งหลายอย่างตามความเชื่อ
ของที่นั้น
ใช่แล้ววันนี้ก็จะมาเล่าให้ทุกท่านได้ฟังกันนะครับทั้งในแบบฉบับของญี่ปุ่นแล้วก็ไทย
ๆอิงความเชื่อของบ้านเราและญี่ปุ่น ที่แฝงตัวเข้าไปอยู่ในเรื่องเล่า ปรำปราและ
ใช่
อนิเมะ
ใช่ครับเพราะงั้นก่อนฟังก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ
ใช่ลงมาคอมเมนต์ด้วย
เขาบอกว่าต่อไปนี้เป็น เรื่องเล่าเป็นตำนานเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ
อืม ครับผมแล้วก็ข้อมูลไหนผิดพลาดก็คัดกันในคอมเมนต์
ใช่ครับผม
บอกเล่าบอกกล่าวกันหน่อยบางทีพวกเราก็หากันไม่หมดหรอก
ใช่มาบอกเพิ่มเติมได้
อาจจะมี ความจริงในอีกแง่มุมหนึ่งก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้
ใช่ครับ
ครับผม
แต่ก่อนอื่นได้เลยวันนี้เสื้อสวยนะครับเนี่ย
แน่นอนครับผมนี่ไง
นี่ สีแดงแสบตาแล้วก็นี่
ปกติผมไม่เคยใส่สีแดงด้วยซ้ำเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
เพราะอะไรครับ
เพราะว่ามันต้องเป็นสีที่พิเศษเลย่
นี มันเป็นสีพิเศษเพราะว่านี่คือเสื้อจากยืดเปล่าครับผมเสื้อยืดเปล่านะนี่คือคอลเลกชันมูนิมอล
ยืดเปล่าครับผม สายมูสายมู
ใช่อันนี้ลายอะไร
ดารุมะ
นี่ดารุมะอันนี้แมวกวัก
แม่ขวักอ้าวเราเพิ่งพูดกันไป
ใช่เราพูดแบบ EP ที่แล้วเกี่ยวกับแมวกวักนะครับ
ใช่ใคร นี่ใครชอบ EP ที่แล้วมาตำตัวนี้นี่
มานากิเนโกะ
นี่ไงก็เขียนเลยนี่มาเนกิเนโกะนี่ตัวนี้ดารุมะ
ใช่ อันนี้บอกก่อนว่าเป็นคอลเลกชันมูนิมอลนะครับสำหรับสายมูที่อยากให้ทุกคนรู้ว่าเรามูแต่ก็อยากอยู่ในจุดที่มินิมอล
สำหรับใครที่แบบว่า วันนี้อยากมูสักหน่อย แต่ก็ต้องไปเจอผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าไปเจอวัยรุ่น แต่มันจะเอามูเกินหน้าเกินตัวไม่ได้เราก็นี่แอบมูเล็กๆอยู่นี่กลางจิตใจเราหรือว่าอยากเป็นผู้ใหญ่ที่แบบแต่งตัวเนียบๆแล้วแอบติดมูเล็กๆได้หมด
แล้วก็วันนี้ใครดูคลิปเราอยู่
เฮ้ย
ท้ายคลิปแจกให้เลยตัวหนึ่ง
รอ
รอก่อนนะอย่าเพิ่งไถอย่าเพิ่งไถกลับมา
ก่อน นิดนึง
แน่แน่แน่
กดข้าม
ก็แน่
กดไปไม่เจอหรอกเพราะไม่มี
อ้าว
หยอกหยอก
<laughs> แต่ถ้าเกิดคุณดูอยู่ตอนนี้ แล้วเอ้ยไม่อยากรอ
ไม่อยากรอแจกโชคไม่ดียังไม่ได้ใส่เสื้อมูนิมอลไงยังไม่มีโชคก็ไปซื้อได้เลย
ใช่ ก็ซื้อเลยลิงก์ด้านล่างครับจากเว็บไซต์ Yuedpao แล้วก็ช่องทางอื่น
บางคนบอกพี่ครับผมไม่ค่อยเชื่อเรื่องดวงผมเชื่อเรื่องเงินผมมากกว่าโชคดีได้แค่ตัวเดียวแต่ถ้าโชครวยได้หลายตัวเลย
นี่
ก็ไปซื้อ
ใช่
ประมาณนี้
นะครับผมขอบคุณ Yuedpao ด้วยนะครับสำหรับ
ครับผม
EP นี้
เริ่มเข้าเรื่องกันดีกว่าผมจะพูดถึงเกี่ยวกับตำนานแผ่นดินไหวของญี่ปุ่น เขามีความเชื่อความเป็นมายังไงใครๆก็รู้นะว่าญี่ปุ่นเนี่ย เป็นประเทศที่เกิดแผ่นดินไหวบ่อยมากที่สุดเพราะว่าประเทศของเขาเนี่ยตั้งอยู่บนแผ่นเปลือกโลกที่แบบว่าต้องมีการเคลื่อนตัวอยู่แทบตลอดเวลา
ก็คือแผ่นเปลือกโลกเนี่ย4แผ่นเนี่ยเหมือน
เป็นอยู่ในหนึ่งของสี่แผ่นสำคัญ ประมาณนั้นแล้วก็ถ้านับ 100% จากของโลกเนี่ยญี่ปุ่นเนี่ยคือ 20% เลยที่จะเกิดแผ่นดินไหวก็คือแทบจะเกิดตลอดทั้งปีเลยด้วยความที่ญี่ปุ่นเนี่ยใครๆก็รู้ว่าเขามีเทคโนโลยีล้ำหน้าแล้ว
อือฮึ
แล้วเขาก็มียุคสมัยใหม่เนี่ยเขามีการเตรียมการเตรียมภัยของแผ่นดินไหวหลายอย่างมากๆแป๊บเดียวเขาก็ป้องกันภัยได้แล้วแต่คราวนี้สมัยก่อนมันยังเตรียมการไม่ทันเลย
อ่า
เขาก็เลยมีความเชื่อ
อือฮึ
เขาไม่ได้มีความรู้ทางธรณีวิทยาเหมือนสมัยนี้
ใช่
ที่จะมาเตรียมป้องกันแผ่นดินไหวรถไฟฟ้าป้องกันแผ่นดินไหวเขาก็เลยคิดว่าไอ้ที่เกิดแผ่นดินไหวนั่นก็คือเกิดมาจาก นามาสุ
นามาสุ
นามาสุนี่คืออะไร
อืม
นามาสุนี่คือสัตว์ที่อยู่ใต้พื้นโลกของเราที่เขาคนสมัยก่อนเขาจินตนาการไว้ถ้านึกภาพไม่ออกคิดว่าเปลือกโลกเนี่ยพื้นโลกของเราเนี่ยคนสมัยก่อนเขาจะคิดว่าเปลือกพื้นโลกของเราบางๆนี้
อืม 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 อ่า
จะมีสัตว์ตัวใหญ่ๆอสูรอะไรเงี้ยอยู่ข้างใต้
อยู่ข้างใต้ อืม จูยักษ์
feel ไคจู feel สัตว์ในตำนาน
อ่า
feel ก็อดซิลล่าอะไรเงี้ยแต่ครั้นี้ไอตัวนามาสุเนี่ยมันเหมือนปลาดุก
อ่า ใหญ่แค่ไหน
โหแม่งโคตรใหญ่ใหญ่มากๆจนคิดซะว่าเวลามันดิ้นพอมันดิ้นทีมันจะเกิดแผ่นดินไหว
อืม
คุณลองจินตนาการแล้วกันว่ามันใหญ่แค่ไหน
อืม คือเขาคิดว่าเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดแผ่นดินไหว
ใช่ มันคือหนึ่งในสาเหตุที่เขาคิดว่าเพราะไอ้ตัวนี้แหละไอ้ปลาดุกนี่แหละทำให้เกิดแผ่นดินไหวคราวนี้ก็เลยมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับเทพเจ้า
อืม
ที่เขาชื่อว่าคาชิมะเทพคาชิมะเนี่ยถ้าปัจจุบันก็อ้างอิงจากชื่อเมืองหนึ่งเมืองหนึ่งของญี่ปุ่นแล้วกัน
อืม
มันก็คือคาชิมะเหมือนกัน
อืม
มีทั้งทีมฟุตบอลมีทั้งอะไรเทพคาชิมะเนี่ยก็คือเทพที่เขาคอย ปกปักดูแลอยู่คนญี่ปุ่นเนี่ยสมัยก่อนเขาก็คิดว่าเทพคาชิมะเนี่ยก็คือเทพที่คอยคุมไอ้ปลาดุกตัวเนี้ย
สยบไว้
สยบไว้ถ้าคุณคิดภาพไม่ออกก็คือหงอคงกับพระถังซัมจั๋ง
อ่าฮะ
ที่เขาจะใส่ไอ้นี่ไว้อะไรนะคาด
คาดมงกุฎคาดไว้อ่ะ
เวลาไอ้หงอคงดื้อ
อืม
เขาก็จะท่องคาถา
อือฮึ
รัดใช่ไหม
อ่า
ไอ้นี่เหมือนกัน
อืม
เทพคาชิมะเนี่ยเขาก็จะรัดตัวคุมตัวไอ้นามาสุไว้
อือฮึ
เวลาแบบรัดตัวอยู่เนี่ยนามาสุจะนอนนิ่งเลยคราวนี้ชาวบ้านก็ได้ใช้ชีวิตปกติแต่เมื่อไหร่ที่เทพคาชิมะเนี่ยเริ่มคลายมันออกไอ้นามาสุก็จะดิ้นพอดิ้นปุ๊บก็ทำให้เกิดแผ่นดินไหวนี่คือเรื่องที่ชาวบ้านเขาคิดกันอย่างนั้น
อือฮึ
คราวนี้พอมาถึงในยุคเอโดะประมาณปี 1855 ตัวนามาสุเนี่ยก็เลยถูกตีตาว่านี่คือสัญลักษณ์แห่งการลงโทษของพระเจ้า
อืม
เขาก็คิดว่าประมาณว่าพระเจ้าจะลงโทษมนุษย์เนี่ย
อือฮึ
ก็คือคาชิมะเนี่ย
อืม
ถ้าจะลงโทษมนุษย์ก็เลย คลายเชือกที่รัดไว้
อืม
จากนามาสุให้นามาสุดิ้นแม่งเลย
อืม
ให้แผ่นดินไหวกันไปเลยถ้ามนุษย์ทำดีๆหน่อยเขาก็จะรัดตัวไว้คราวนี้ก็มีความเชื่อในอีกมุมหนึ่ง
อืม
เมื่อกี้คือ
ว่าเขาเรียกว่าเป็นการลงโทษ
การลงโทษ ใช่คราวนี้ก็มีความเชื่อเกี่ยวกับว่านี่คือเทพเจ้าแห่งการยุติธรรม
อืม อืม
เฮ้ยเพราะอะไร
เพราะอะไร
เพราะว่าในเวลามันเกิดแผ่นดินไหวเนี่ยพอมันจบภัยพิบัติอย่างนั้นแล้วชาวบ้านจนๆก็จะได้รับความช่วยเหลือ
อืม
จากเราคนมีตังคนรวยหรือว่ารัฐบาลคอยช่วยเยียวยา
อือฮึ อ่า
ผู้คนเหล่านั้น
อ่าฮะ
เขาก็คิดว่าเอ้า เมื่อก่อนเราไม่มีแล้วแถมมีบ้านเล็กๆไม่มีตังเลยอะไรเงี้ยเราก็อาจจะได้รับเยียวยาภายหลัง
อือฮึ อืม
ทำให้มีบ้านใหม่มีอะไรใหม่
เหมือนเป็นคนคืนสมดุลให้ความเท่าเทียม
ใช่ประมาณนั้นก็จะมีความเชื่อสองฝั่งประมาณนี้
งี้ไหม อืม
อันนี้คือในหมวดของความเชื่อคราวนี้มาในหมวดของอนิเมะที่ญี่ปุ่นเขาแฝงอนิเมะเนี่ยยกตัวอย่าง2เรื่องเรื่องแรก pokemon ผมคิดว่านี่คือการแฝงแบบโดยตรง
อ่า
แล้วก็น่าจะเป๊ะที่สุดก็คือใน pokemon เนี่ยจะมี pokemon ตัวหนึ่งที่ชื่อว่านามาซูน
อ่านามาซูเลยก็เอามาจากนามาสูเลย
คล้ายๆกันอาจจะเปลี่ยนชื่อบิดๆนิดหน่อยซึ่ง
อ่า
pokemon นามาซูนเนี่ยเป็น pokemon ธาตุน้ำดินแล้วผมเชื่อว่าแฟน pokemon หลายคนน่าจะไม่ชอบไอ้ตัวนี้เพราะว่าหน้าตาของมันคือปลาดุก ปลาดุกปลาดุกเลย
ปลาดุกเลยมีหนวด
มีหนวดปลาดุกแล้วก็จะมีถ้าผมจะไม่ผิดจะมีสัญลักษณ์
อ่า
W ตรงนี้
อ่าใช่ใช่
เป็นสีเหลือง
อืม
ตัวมันจะเป็นสีกลม
อ่า
ปากฟ้าๆแต่เป็นปลาดุกถ้าใครเห็นแวบแรกอาจจะคิดว่ามันคือธาตุสายฟ้าเพราะมันมีสีเหลืองแซมๆแต่เปล่ามันคือธาตุน้ำดินแล้วก็พลังของมันก็อิงจากนี่แหละพลังทำให้แผ่นดินสะเทือนจู่โจมแผ่นดินเคลื่อนแผ่นดินไหวอะไรประมาณนี้
อืม
feel จู่โจม
กำลังจู่โจมด้วยแรงสั่นสะเทือนของพื้นดิน
แผ่นดินของพื้นดินเพราะว่าซึ่งไอตัวนามาซูนเนี่ยเป็น
อ่า
pokemon ที่โผล่มาในภาค pokemon Advanced Generation น่าจะโผล่มาตอนที่ 35 จริงๆไอตัวนามาซูนเนี่ยถ้าจำไม่ผิดไม่มีใครจับมันได้เหมือนมันเป็น pokemon ที่ใหญ่ระดับหนึ่งถ้าไอตัวนามาซูนเนี่ยโผล่ขึ้นมาฝูงของมันเนี่ยโผล่ขึ้นมาแสดงว่าเหมือนมาเตือนเรื่องภัยพิบัติทาง
อืม
แผ่นดินไหว
อืม อันนี้เหมือนเขาเรียกเป็นข้อมูลในโปเกเด็กใช่ไหม
ใช่โปเกเด็กบอกไว้คือในตอนเนี่ยน่าจะเป็นตอนที่ซาโตชิเหมือนทำกล่องเข็มกลัดที่จะไปเก็บตามยิมเนี่ยตกลงไปแล้วไอ้นามาซูนเนี่ยมาแดก
อ่า อ่า
เขาก็อยากได้คืนก็เลยพยายามจับแต่ว่าจับไม่ได้เพราะว่าปาโปเกบอลไป
อืม
นามาซูนแม่งแดก
อ้าว <laughs> กิน pokemon
<laughs> แม่งแดก pokemon ก็เด็กจับไม่ได้
อ่า
ก็เลยเป็นตอนนี้ฮาๆตอนหนึ่งมาถึงอีกเรื่องหนึ่งนี่ก็เป็นเรื่องดังไม่แพ้กันนะนี่ว่าไม่น่าจะไม่มีใครรู้จัก
อืม
ก็คือวันพีซหลายคนอาจจะงงว่าเอ้ยมันแฝงไปไงวะง่ายๆเลยตัวละครที่แทบจะสำคัญที่สุดในเรื่องก็คืออยู่ใน4จักรพรรดิของวันพีซเอ็ดเวิร์ดนิวเกตก็คือหนวดขาวนั่นเองผลสั่นสะเทือนก็คือเป็นผลปีศาจสายพารามิเซียที่หนวดขาวชอบใช้ก็คือเวลาต่อยพื้นเนี่ยแผ่นดินจะแตกแยกสั่นไหวเลย
อืม อืม
แล้วก็มีต่อยอากาศสั่นสะเทือนไปหมดถ้าใครอยากรู้ก็ไปดูได้ตอนที่เอ็ดโดนจับที่กองทัพเรือหนวดขาวไปช่วยก็คือเป็นพลังที่อ้างอิงจากแผ่นดินไหว
ถ้าสู้ในทะเลก็คือเป็นสึนามิเลยใช่ไหม
ใช่เพราะว่าคนที่กินผลปีศาจในวันพีซเนี่ย
อืม
เขาจะไม่สามารถลงน้ำได้
อืม
ลงทะเลไม่ได้ใครที่กินผลไปก็คือจะจมน้ำเพราะนั้นการที่มีพลังแผ่นดินไหวเนี่ยทำให้คลื่นซัดคลื่นทะเลไปโดนผลคนที่กินผลปีศาจคนอื่นก็คือมึงปล่อยให้พลังมึงจะโอพีแค่ไหนมึงโดนน้ำทะเลไป
เรียบร้อย
มึงจมน้ำตายหมดต่อให้มึงจะกินผลปีศาจที่เป็นอมตะแต่มึงโดนตกลงไปในทะเลมึงก็จะอยู่ในทะเลนั่นแหละไม่ตายทันทีทรมานประมาณนั้น
ทรมานแทนเออ
นี่คือสองเรื่องที่ยกมา
อ่ะนั่นคือตำนานอันนี้คือเขาเรียกความเชื่อว่าทำไมในยุคโบราณถึงเกิดแผ่นดินไหวทีนี้เกี่ยวกับวิธีป้องกัน
วิธีป้องกัน
อ่า
ดีเลยอย่างเงี้ย
อ่าใช่เพราะว่าอย่างที่คุณบอกไง
อืม
ยุคนี้ป้องกันได้หมดแล้วเพราะว่าเขารู้แล้วว่าดินเป็นยังไง
ใช่ ใช่
ตึกต้องสร้างแบบไหนถึงจะกันแผ่นดินไหวได้แต่ว่ายุคที่แล้วพอเทคโนโลยีไม่มี
ใช่ อ่า
ก็แน่นอนว่าเขา
เขาป้องกันกันยังไง
ก็จะต้องพึ่งเรื่องความเชื่อเป็นหลักในการป้องกันนะครับ
อ่า อ่ะ ไหนมีวิธีไง
เมื่อกี้คุณพูดเรื่องเทพคาชิมะไป
ใช่
นะครับชาวญี่ปุ่นเนี่ยเขามักจะบูชาเทพคาชิมะในศาลเจ้าเพื่อป้องกันการเกิดแผ่นดินไหวเทพอีกองค์หนึ่งที่เขาจะบูชาคู่กับเทพคาชิมะก็คือ
อือฮึ อืม
ฟุสึนุชิ
อ่ะฮะ
ฟุสึนุชิเนี่ยก็เขาจะอยู่ในศาลคาโทรินะครับซึ่งเป็นศาลแห่งนักรบและการปกป้องที่ประเทศญี่ปุ่นเขาจะมีศาลเนี้ยซึ่งเป็นศาลที่เหมือนกับเวลานักรบจะออกไปรบหรือว่าชาวบ้านที่อยู่ในหมู่บ้านเนี่ย
อืม อืม
เวลาเกิดสงครามเนี่ยเขาจะบูชาศาลนี้เพราะว่าเทพฟุสึนุชิเนี่ย
อืม อ่า
ก็คือเป็นเทพที่เกี่ยวกับการสงคราม
อืม
และการปกป้อง
อืม
นะครับเขาก็เพราะงั้นเขาก็จะบูชาเทพสององค์เนี่ยดูโอเลยคาชิมะกับฟุสึนุชิเนี่ย
ครับ อ่า
บูชาคู่กันปกป้องสองชั้นยุคเอโดะปี
ชุบเอโด
1855
อ่า
ไอ้นามาสูรเนี่ยชาวบ้านเขาก็จะมีความเชื่อว่านามาสูรเนี่ยมันเป็นสัตว์ที่จะมาลงโทษมนุษย์
อืมอ่า
แต่บางความเชื่อเขาบอกว่าเป็นสัตว์แห่งความยุติธรรม
อ่า
ถูกไหม
ใช่
เพราะงั้นคนที่เชื่อแบบนั้น
อืม
เขาก็จะแขวนรูปนามาสุไว้ในบ้าน
แขวนอย่างเงี้ยเหรอ
แข
เอาแขวนบนบ้าน
วนในบ้านแขวนในบ้าน
อ่า
เป็นรูปนามาสุที่จะมีทุกบ้าน <laughs> มีทุกบ้าน
อ่า
นั่นแหละเพื่อป้องกันไงว่าเอ้ยผมบูชาคุณนะไม่
ริวเขาวาด
เขาวาดไงเป็นรูปวาดมันคือมันจะเป็นมีสองแบบเป็นรูปวาดกับเป็นรูปแกะสลักไม้คล้ายๆนึกสภาพเหมือนรูปป่าหิมพานต์เราอะ
อ่า อ่า อืม
คล้ายๆกันศิลปะงานศิลปะเขาก็คือแปะไว้ในบ้านเป็นการบูชาว่าถ้าบูชาสัตว์ตัวเนี้ยเขาจะไม่ทำให้เกิดแผ่นดินไหว
อืม อืม อืม
เพราะว่าเขาเป็นต้นเหตุแผ่นดินไหวก็จริงแต่ถ้าเราบูชาเขาไว้
อืม
เขาก็จะไม่ทำให้เกิดแผ่นดินไหว
อ่า
อันนั้นในบ้านไงอยู่ในบ้านแต่ถ้าเกิดเดินเดินอยู่นอกบ้านกลัวแผ่นดินไหวทำไงเขาจะพกเครื่องรางเครื่องรางเนี่ยจริงๆแล้วเราเห็นทั่วไปเลยในอนิเมะก็เห็นในทั่วไปเราก็เห็นอันไซเมโมริ
อืม คือ คือ
ก็คือมันจะเป็นถุงผ้า
อ่าถุงผ้า
เห็นใช่ไหมถุงผ้าสีแดงสีชมพูสีเหลืองสีฟ้าคือแต่ละสีนะถ้าจำไม่ผิดแต่ละสีมันจะคุ้มครองต่างกันแต่ที่เห็นหลักๆคือสีแดงส่วนสีแดงน่ะจะคุ้มครองภูตผีได้หมายถึงแบบป้องกันภูตผีได้
อ่า อ่า อ่า
ป้องกัน ไม่ให้โชคร้ายเข้ามา
อืม
แล้วก็แขวนไว้ก็ช่วยปกป้องได้สมมติถ้าเกิดแผ่นดินไหวก็อาจจะมีเปอร์เซ็นต์ที่เราจะรอด
อืม อ่า
มากกว่า เวลาที่เราอยู่นอกบ้าน
ถ้าจำไม่ผิดในสีส้มน่าจะช่วยเรื่องสุขภาพ
นั่นแหละมีหลายสีมาก
ประมาณนั้นประมาณนั้น
ใช่ใช่แน่นอนนี่ที่ผมใส่อยู่แมว
อืม อ่าแมว
เนโกะก็คือเขาเชื่อว่าแมวก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่สามารถเตือนเราได้ว่าแผ่นดินไหวกำลังจะมาหรือเปล่าอย่างที่เราพูดไปใน EP แล้ว
อืม
ชาวญี่ปุ่นเนี่ยจะเคารพบูชาแมวมากเพราะว่าเชื่อว่าแมวมีสัมผัสที่เชื่อมกับธรรมชาติก็แน่นอนว่า
อืม
รูปปั้นแมวกวัก
อ่าอีกแล้ว
ก็อีกแล้วก็เป็นอีกหนึ่งสิ่ง
อ่า
ที่ถ้าตั้งไว้ในบ้านก็อาจจะทำให้ไม่กวักความไม่ดีเข้ามา
อ่า
อาจจะกวัก ความโชคดีเข้ามาเป็นหลัก
อ่า
ก็จะช่วยรอดพ้นได้หรือถ้าบ้านไหนเลี้ยงแมวแบบไม่ใช่ลูกไม่ใช่แมวกวักเลี้ยงแมวตัวเป็นเขาก็จะใช้วิธีสังเกตพฤติกรรมแมวเอา
อืม อืม
เหมือนที่พีแล้วเราบอกว่าชาวประมงเอาแมวขึ้นเรือไปด้วย
ใช่ใช่
เพื่อจะดูดินฟ้าอากาศลมฝน
คลื่นสึนามิหรือว่าพายุ
อันนี้ก็คือเขาว่าจะเอาแมวไว้ดูพฤติกรรม ว่าถ้าเกิดแผ่นดินไหวเนี่ยมันจะฟ้องก่อนเลยใช่
อืม ตอนที่เกิดกับบ้านเราล่าสุด มีผมเห็นเพื่อนผมหลายหลายคนบอกว่าแมวมีอาการแปลกๆก่อนที่จะเกิดด้วย
แต่ว่าถูกต้อง
มีส่วน
ใช่แต่ก็มีบางตัวที่ผมเห็นใน TikTok ก็คือหลับ
ติดมึน
<laughs> หลับ
อันนั้นน่าจะ
บ้านโยก
ไม่น่าจะได้เชื้อญี่ปุ่น
เออ <laughs> แมวไทยไง
<laughs> แมวไทย
<laughs> บ้านโยกเนี้ยหลับ
อ่า
<laughs> แน่นอนว่าเรื่องความเชื่อเกี่ยวกับแผ่นดินไหวของญี่ปุ่นเขาจะอิงสัตว์ยักษ์
อืม
เป็นหลักนำมาสู่ซึ่งในสื่อญี่ปุ่นส่วนใหญ่เราก็จะเห็นสัตว์ยักษ์ตลอดเวลาอุลตร้าแมนบ้าง
อืมไททัน
ไททันไคจู
กอซิลล่าไคจู
ต่างๆคือพวกเนี้ยเหมือนแบบถูกสร้างมาเป็นตัวแทนของภัยพิบัติอย่างก็อดซิลล่าเนี่ยที่เขาสร้างมาตอนแรกก็คือเกี่ยวกับแผ่นดินไหว
อ่า
เกี่ยวกับสึนามิแล้วก็เป็นตัวแทนเรื่องของระเบิดปรมาณู
ใช่ก็คืออิงง่ายๆกอซิลล่าตอนนั้นถูกสร้างขึ้นมาดั้งเดิมเลยก็คือตอนนั้นมีการทิ้งระเบิดที่
ฮิโรชิมา
ก็เลยถือกำเนิดกอซิลล่าขึ้นมา
ใช่เหมือนเป็นตัวแทนภัยพิบัติ
ใช่ ใช่
ภัยร้ายแรง
เมื่อกี้เราพูดถึงญี่ปุ่นไปคราวนี้เราวนกลับมาบ้านเรามั่งตำนานของประเทศไทยเราก็ไม่แพ้ตำนานญี่ปุ่นในยุคที่วิทยาศาสตร์ยังเข้ามาไม่ถึงมากนะการพิสูจน์ทางธรณีวิทยาก็ยังไม่ได้เยอะมากมายประเทศเราก็มีตำนานความเชื่อหนึ่ง ก็คือความเชื่อเรื่องปาอานนท์
ปานนท์
ใช่ ปาอานนท์นี่ถ้าเป็นคนเก่าแก่นี่ต้องรู้จักแทบทุกคน
อือฮึ
นี่ดังพอกับวันพีซเลย <laughs> ปลาอานนท์เนี่ยเขาเชื่อกันว่าบ้านเราเชื่อกันว่าถูกสร้างขึ้นมาพร้อมกับตอนที่โลกกำลังสร้างใหม่ๆเลย
อือฮึ
นี่ generate ตอนโลกสร้างเลยปลาอานนท์เนี่ยมีภาระก็คือแบกโลกแบกน้ำหนักของโลกไว้ถูกฝังอยู่ในโลกคุณคิดสภาพโลกเรามันใหญ่แค่ไหนคร่าวๆประมาณไว้ว่าปลาอานนท์เนี่ยโห
อืม
ตัวใหญ่เป็นพันๆโยกก็คือใหญ่เท่าโลกอะง่ายๆแต่มันอยู่แกนกลางโลกมันแบกน้ำหนักของโลกเอาไว้แล้วปลาอานนท์เกี่ยวอะไรกับแผ่นดินไหวถ้าย้อนกลับไปนามาสุเมื่อกี้เลย
อืม อือฮึ
นามาสุมันดิ้นนะ
อ่า
ปลาอานนท์บ้านเราไม่ดิ้นบ้านเราพลิกตัวคุณนอนพลิกตัวแล้วเมื่อยเคยนอนเมื่อยไหม
อ่า
คุณทำไง
ตัว
พลิกตัวเหมือนกันเลย <laughs> ความเชื่อของเราก็คือปลาอานนท์เขาพลิกตัวพอเมื่อยเขาแบกโลกไงก็เลยเกิดแผ่นดินไหวนี่ก็คือคล้ายกับญี่ปุ่นเลย
อือฮึ
แต่แค่ปลาบ้านเราไม่ดื้อไม่ต้องมีใครมาจับเขาก็แบกโลกแล้วเขาแค่เมื่อยเฉยเกิดแผ่นดินไหวเป็นความเชื่อคราวนี้มันมีอีกตัวหนึ่งก็คือทางฮินดูหรืออินเดียน่ะเขาเชื่อกันเป็นเต่
อือฮึ เต่า
าที่แบกโลกเอาไว้
อืมผมเคยเห็นแต่เต่าเหยียบโลก
เอ้ยอันนั้นมัน ตีนเหม็นนะเด็กคุณรู้อะ
<chuckles> เอา <laughs> ไม่ทัดจักรแล้
อ๋อแต่เขาใส่ตีนให้ด้วยใช่เขามีความเชื่อว่าเต่าแบกโลกเอาไว้จินตนาการง่ายๆเลยเป็นเต่ามีกระดอง
อ๋อเหรอ อืม
แผ่นดินบนโลกเนี่ยอยู่บนหลังเต่า
อืม
เขาเชื่อกันว่าเวลาแผ่นดินไหวเนี่ยก็คือ ไม่ต่างจากปลาอานนท์เลย ก็คือเต่าขยับตัว
อืม อ่า
หรือว่าเปลี่ยนท่าทาง
อืม
กึกกึกกึกแผ่นดินขยับคราวนี้เขามีความเชื่อทางแถบอินเดียและจีน
อืม
ว่ากันว่าเต่าเนี่ยที่แบกโลกเอาไว้
อืม
แบกแผ่นดินบ้านเราเอาไว้เนี่ย
อืม
เป็นเต่าเต่าเนี่ยเป็นสัตว์พิเศษ
อ่า
ของเทพเจ้า
อืม
การที่แผ่นดินไหวคือการที่เต่าขยับตัวเนี่ยคือการเตือนของเทพเจ้า
อ่า
ว่า
ส่งสัญญาณมา
อาจจะมีการทำอะไรไม่ดีหรืออาจจะมีอะไรต้องเตือนนั่นแหละ
อืม
เทพเจ้าก็จะสั่งให้เต่าขยับมาถึงวิธีป้องกันหรือวิธีการบูชาเล็กๆคือเขาจะมีการไหว้เทพเจ้าเต่าหรือพญาเต่าเรือน
อืม อืม
ก็คือเป็นการบูชาให้แผ่นดินมั่นคงหรือว่าจะมีการที่เอาตัวเต่าเนี่ยไปรองใต้เสาบ้าน
ถูกป้องกันไว้นิดนึง
ถูกป้องกันมั่นคงแบบว่าเหมือนให้พวกเขา
เหมือนมีเต่าแบกบ้านอยู่
ใช่ขนาดเต่าแบกโลกเลยนี่มาช่วยแบกบ้านเล็กๆเอง
อ่า อ่า
ให้ช่วยบ้านมั่นคงหน่อย
ก็คล้ายๆกับตัวนามาสุ
ใช่
ที่ว่าไอ้ต้องมีรูปเขาบูชาไว้หน่อย
แต่บ้านเราเนี่ยเอาไปใต้เสาเลย
ซึ่งผมเคยเห็นนะตามต่างจังหวัดอ่ะ
เหมือนผมเคยเห็นแต่เขาจะตั้งบนเสาหรืออะไรสักอย่าง
อาจจะเป็นเสาที่เป็นเสาหลักของบ้าน
ใช่ประมาณนั้น
อ่า
แล้วคราวนี้มีตำนานที่เหนือกว่าเต่าแบกโลกหรือว่าปลาที่อยู่ในโลกบนหลังเต่าเนี่ยไม่ได้มีแค่พื้นดิน
อืม
แต่มีช้างสี่เชือก
อือฮึ
คอยดึงเอาไว้แต่คราวนี้มันไม่ได้มีแค่ช้างมีช้างมีเต่าเต่าเนี่ยอยู่บนงู
อ่า อ่างู
งูที่นอนขด
อ่า
และกัดหางตัวเองไว้ด้วยใช่
เหมือนกับขดล้อมโลกไว้อย่างเงี้ยเหรอล้อมใต้โลกไว้
ใช่ก็คือขดเป็นวงกลมเหมือนโลกเลยคราวนี้เขามีความเชื่อว่าเมื่อเกิดแผ่นดินไหวนะสามสัตว์ใหญ่เนี่ยเขาเมื่อย
อืม
อยากจะขยับอยากจะอะไรสักหน่อย
อ่า
มันนอนอยู่นานนะ
อ่า
ก็เลยขยับก็เลยทำให้เกิดแผ่นดินไหวนั่นเอง
อืม
อ่ะมันจะขาดความเชื่อนี้ไปไม่ได้เลยประเทศเรา
อืม
พญานาคก็คือเป็นความเชื่อทางลุ่มแม่น้ำโขงทาง
อืม
ชาวอีสานเรามักจะเชื่อเรื่องพญานาค
ครับ
เยอะมากๆคราวนี้เขาก็มีความเชื่อว่าพญานาคเนี่ยเป็นหนึ่งในสาเหตุของแผ่นดินไหวแต่อันนี้อาจจะเป็นความเชื่อเล็กๆในส่วนเล็กๆนะอันนี้แค่เอามาหยิบยกกันก็คือเขาเชื่อว่าท่านอาจจะกำลังพิโรธก็เลยลงโทษให้แผ่นดินตรงนั้น
อืม
มีรอยแยกของน้ำอะไรเงี้ยแตกแยกของแผ่นดิน
อืม
ทำให้เกิดแผ่นดินไหวในส่วนนั้นๆประมาณนี้
เพราะอย่างล่าสุดเรื่องที่เกี่ยวกับพญานาคแล้วแบบมีแผ่นดินไหวก็มีนะกึ่งกึ่งสงครามก็เป็นเรื่องนาคบัน
อ่า
นาคบันที่เพิ่งฉายไปเขาอิงตำนานเกี่ยวกับการ
ใช่
ต่อสู้กัน
อือฮึ
ใต้บาดาลแวะไปอีกประเทศหนึ่งแอฟริกา
โอ้โหข้ามทวีป
ใช่ข้ามเลยแอฟริกาก็มีความเชื่อเรื่องแผ่นดินไหว
เขามีความเชื่อเลยเหรอ
ใช่มี
อ่า
มนุษย์สมัยก่อนเขาจะเชื่อว่าโลกไม่ได้กลม
เขาเชื่อว่าโลกแบน
เขาเชื่อว่าโลกแบน
ใช่
แล้วแบนไม่พอเป็นชั้นๆด้วยทีนี้แอฟริกาเนี่ยเขาจะมีความเชื่อว่ามันจะมียักษ์ที่แบกโลกอยู่ก็คือเหมือนโลกเนี่ยจะอยู่ล่างสุดเลยแล้วก็ข้างใต้โลกเนี่ยจะมียักษ์แบกโลกอยู่
อ่า
แต่ว่ามันไม่ได้มีแค่ชั้นโลกไง
อืม
ข้างบนมันจะมีชั้นที่เป็นเมฆชั้นที่เป็นเมฆเนี่ยจะมียักษ์อีกตัวนึงแบกเมฆไว้อยู่เพื่อไม่ให้ฟ้าถล่มลงมา
อ่า อ๋อ
ทีนี้เรื่องเล่าก็คือไอ้ยักษ์สองตัวเขารักกันเขาเป็นผัวเมียกันวันดีคืนดีวันไหน ยักษ์ตรงล่างคิดถึงเมียเขาก็จะวางโลกแล้วก็ขึ้นไปหาเมียข้างบนเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดแผ่นดินไหว
เว้ยอาหารอะไรค้ำหน่อยได้ไหม
<laughs> ก็คิดถึงอ่ะก็รักเธอจนสามารถทิ้งโลกทั้งใบได้
คิดถึง อ่า
อะไรอย่างนั้น
โลกทั้งใบให้เธอคนเดียว
นี่คือตำนานเนี่ยเขาก็จะเปรียบเปรยว่ายักษ์เนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของคนมีอำนาจทำอะไรก็ได้ไม่ได้แคร์
อืม อืม
อะไรอย่างนั้นก็คืออยากจะไปหาเมียก็ไปหาไม่ได้แคร์ว่าสิ่งที่แบกอยู่มันจะ
อืม
มีผลกระทบอะไรคนที่มีอำนาจคนตัวใหญ่ๆขยับตัวนิดเดียวอ่ะ
อืม
คนรู้หมดอย่างสัตว์ยักษ์ทุกตำนานก็เหมือนกันแล้วก็เขาจะเชื่อว่าแบบเมื่อเกิดแผ่นดินแยกแผ่นดินสะเทือน
อืม
อะไรก็ตามแต่จะมีความจริงปรากฏขึ้นในทุกๆครั้งโดยเฉพาะสิ่งที่ผู้มีอำนาจกระทำไว้ที่ตอนแรกที่เราพูดกันว่าเป็นการคืนความยุติธรรม
อ่า
คืนสมดุล
อืม
บางอย่าง นะประมาณนั้นกลับมาตำนานไทยอีกเรื่องนึง
อืม
เขาบอกว่ายุคอดีตเนี่ยเขาเชื่อกันว่าสาเหตุหนึ่งที่เกิดแผ่นดินไหวเนี่ย
อืม
เขาบอกว่ามันเกี่ยวกับเรื่องของเจดีย์
เจดี
พระเจดีย์ถ่วงแผ่นดินเป็นเสาหลักเมืองที่คนไทยเขาในอดีตเขาสร้างกัน
อ่า
เขาเชื่อว่าแผ่นดินไหวเนี่ยเกิดจากการที่เสาหลักเมืองหรือว่าเจดีย์ศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมันไม่มั่นคงสร้างมาไม่ดีเกิดการเสียหายชำรุดหรือว่ามีคนไปลบหลู่
อืม
เสาหลักเมืองหรือว่าเจดีย์เหมือนการแจ้งเตือนจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทำให้เกิดแผ่นดินไหวบางตำนานเขาก็บอกว่าพระเจดีย์บางแห่งเนี่ยถูกสร้างเพื่อเอาไว้ถ่วงแผ่นดิน
อืม
ไม่ให้เกิดแผ่นดินไหวเพราะว่าหลายจังหวัดเขามีความเชื่อว่าตรงเสาหลักเมืองหรือเป็นเจดีย์เนี่ยเป็นศูนย์กลางที่ทำให้เกิดแผ่นดินไหวในยุคอดีต
อืม อ่า
นะ
ประมาณนั้น
วิธีป้องกันก็คือสักการะแก้บนกราบไหว้ขอพรเพื่อความมั่นคงของแผ่นดินใช่ไหมผ้า
อ่า ผ้าไปพันเจดีย์
ไปพันเจดีย์
อ่า
ผ้าไปพันเจดีย์ไว้เพื่อ เป็นสิริมงคล
อ่า
แล้วก็นอกจากจะทำให้แผ่นดินมั่นคงก็ทำให้ชีวิตเรามั่นคงขึ้น
เมื่อไม่นานมานี้ที่บ้านเราได้รับผลกระทบแผ่นดินไหวที่มาจากทางพม่าไม่ได้เกิดจากบ้านเรามาเป็นหลักร้อยปีแล้วเราก็เลยนำเรื่องราวความเชื่อหรือตำนานจากปรัมปราต่างๆนำมา
อืม อือฮึ อืม
เสนอในอีกรูปแบบหนึ่งเป็นเห็นอีกมุมมองหนึ่ง
เป็นความเชื่อ อืม
ทางไม่ว่าจะเป็นทางไสยศาสตร์ทางความเชื่ออนิเมะเทพเจ้าไคจูต่างๆไม่ได้ทำมาเพื่อจะให้ท่านงมงายหรือคิดว่ามันคือเรื่องจริงอะไรอย่างนั้น
คืออยากให้เห็นอีกมุมมองหนึ่ง
ใช่อยากให้เห็นในมุมมองหนึ่งใช่
ในอดีต ซึ่งสะท้อนไปถึงว่าในอดีตพอเทคโนโลยีหรือธรณีวิทยามันไม่ได้ถูกพิสูจน์
อืม
เขาก็จะมีความเชื่อแบบนี้นะ
อืม
จากเหตุการณ์ที่ผ่านมาเราก็ขอแสดงความเสียใจ
กับทุกครอบครัวที่สูญเสียแล้วก็ให้กำลังใจกับพม่าหรือว่าไทยผู้ได้รับผลกระทบทั้งหมด
นะครับกับ อืม
แล้วก็ทีมงานเจ้าหน้าที่ที่กำลังกอบกู้ซากตอนนี้อยู่
อย่างคอนเทนต์เนี่ยเราแค่อยากจะแบบมาแบ่งปันเรื่องราวให้ฟังกัน
แบ่งปันเรื่องราวใช่
ใช่ครับผม
พูดไปถึงตรงเนี้ย
อือฮึ
ก็อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วพวกเรื่องเล่าตำนานหรือเรื่องเล่าปรัมปราต่างๆเนี่ยจริงๆมันมีหน้าที่ของมันก็คือมาจรรโลงจิตใจ
ครับ
บางทีเรารับรู้ความเป็นจริงมามากเกินไปมันก็ไม่ดี
อืม
ลองลดทอนตัวเองลงมา
อืม
ฟังเรื่องบันเทิงหรือว่าเรื่องเล่าความเชื่อต่างๆเพื่อให้เรา คลายความกังวล
อืม
จากความเป็นจริงบ้าง
อือฮึ
มันก็เป็นสิ่งที่พอยับยั้งให้จิตใจเราสงบบ้างอยากให้มองว่าเรื่องเหล่านี้มันมีไว้เพื่อเตือน
อืม
ย้ำเตือนพวกเรามนุษย์ทุกคนแหละก็คืออยากให้มีสติแล้วก็อยู่บนโลกใบนี้แบบว่าไม่เอารัดเอาเปรียบธรรมชาติมองแต่ความสบายตัวเองสิ่งที่จะอำนวยความสะดวกต่างๆแต่กลับไม่ได้มองเลยว่าธรรมชาติเดือดร้อนแค่ไหนมาก
อืม
ตอนนี้พอถึงเวลาที่ธรรมชาติจะเอาคืนเนี่ย
อืม
เขาไม่ได้มาบอกคุณหรอกว่า เราจะเอาคืนกี่เปอร์เซ็นต์
อืม
เขาจะเอาทุกอย่างไปจากคุณก็ได้เห็นใจกันแล้วก็ไม่รัดเอาเปรียบธรรมชาติจนเกินไปคนโบราณโบราณเนี่ยเขาก็ย้ำเตือนไว้ละ
อืม อืม
เขายกเรื่องเล่าตำนานต่างๆให้ธรรมชาติเนี่ยดูเป็นเทพเจ้าดูเป็นสัตว์ประหลาดต่างๆนะเพื่อที่จะให้เราอะเคารพและกลัว
อืม ใช่
ธรรมชาติบ้าง
ก็คือพวกตำนานพวกเนี้ย
ใช่
เหมือนเขาถูกสร้างมาเพื่อให้เราเห็นคุณค่าของ สิ่งที่มันอยู่เหนือเรา
ใช่
ใช่ก็คือธรรมชาตินั่นเองแล้วก็เพราะงั้นเรื่องราวปรำปราพวกนี้มันก็ ส่งต่อมาเพื่อให้คนรุ่นหลัง
แต่กลายเป็นว่ายุคนี้อาจจะไม่ได้สนใจเรื่องความเชื่อมากเหมือนยุคเราอาจจะมองในแง่วิทยาศาสตร์ก็ได้คุณอาจจะไม่ต้องมองในแง่ความเชื่อก็ได้
อืม อือฮึ
แต่แค่ว่าก็เคารพธรรมชาติหน่อยก็ดีหลายปีแล้วนะที่ธรรมชาติเริ่มเข้ามา
อืม
มีบทบาทกับมนุษย์มากขึ้น
อ่ะครับก่อนจากกัน
ครับผม
จากยืดเปล่า
ยืดเปล่า
นะครับสำหรับสายมูเจนใหม่
ใช่
ที่ อยากให้ทุกคนรู้ว่าเรามูแต่ก็อยากอยู่ในจุดที่มินิมอลกับเสื้อคอลเลกชันมูนิมอล
อ่า ก็ มูนิมอล
อันนี้ลายดารุมะ
นารุมะใช่ครับ
อันนี้ลายแมวกวักของจริงๆมีก็คือ โอกินาวาที่เป็นสิงโต2ตัว
อืม อืม
อันนี้ฝั่งญี่ปุ่น
ใช่
แต่ฝั่งไทยมีเยอะเลย
มีฝั่งไทยด้วย
ใช่ฝั่งไทยมีพญานาคพระพิฆเนศ
อ่า อ่า
มีท้าวเวสสุวรรณมีพระแม่ลักษมี
ครบทุกอย่างเนี่ย อ่า
นั่นแหละมีหลายสีหลายไซส์ให้เลือกนะครับ
อ่า ความรักความเชื่อร่ำรวยมีหมด
ใช่
อ่า
แล้วก็วันนี้เราขอแจก1ตัว
อ่า
ก็คือตัวนี้เลย
ตัวนี้เลย
นี่ดารุมะ
ดารุมะใครอ่ะใครสายญี่ปุ่น
ใช่
ดารุมะเนี่ย
ดารุมะนี่เขาบอกเชื่อว่าเป็นเทพสมัยเอโดะ
อืม อ่า
นะเดิมเชื่อว่าสีแดงของดารุมะเนี่ยเป็นสีที่มีอำนาจขับไล่สิ่งชั่วร้าย
อ่าสี
แล้วก็ช่วยให้พ้นจากโรคภัยไข้เจ็บก็คือตอนแรกก็จากสีแดงก็เปลี่ยนมาเป็นตุ๊กตา
ครับ อ่า
แล้วก็ช่วยเขาเรียก support เรื่องความปรารถนาด้วยสำหรับใครที่ดูคลิปอยู่นะครับ
อ่า
แจกตัวนี้เลย1ตัว
กติกากดติดตามช่องวงเล่า by Playstayhome ของเรา
ครับ
ต้องกดติดตามก่อนกด Subscribe ไว้ก่อนนะ
อือฮึ อือฮึ
แล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ว่าอยากให้รายการอิเซไกไปไสย์วะ
อือฮึ
ทำเรื่องอะไร หรือว่าเกี่ยวกับอนิเมะเรื่องไหน
อืม
ใน EP ถัดไป
ใช่
พร้อมทั้งติดแฮชแท็กว่า ยืดเปล่า
อืม
แล้วก็แฮชแท็กเล่าเรื่องผีในวงเพื่อนเราจะประกาศรางวัลทางเพจวงเล่า by Playstayhome สิ้นเดือนนี้
อือฮึ
มีเวลานะมีเวลานะมีเวลาเยอะเลยเพิ่งต้นเดือนเองเซฟนี้ออน10
มีเวลา
เมษา
แชร์ไปใครอยากได้แชร์กันไป
แล้วเดี๋ยวสงกรานต์หยุดอีกนอนเม้นกันเลย
ใช่ ใช่ คือเม้นไหนโดนใจเราให้
เดี๋ยวให้อันนี้ผ่าใครแฟนคลับจันไผ่นะให้จันไผ่ตรวจเม้น ไม่เอามาพิมพ์ว่าหนูรักจันไผ่ไม่เอานะไม่ให้อันนี้ตัดลบ
<laughs> ไม่ได้
อันนี้ไม่ได้
ต้องพิมพ์ให้เข้ากับโจทย์เราต้องตามกติกา
ต้องพิมพ์ให้เข้าโจทย์เราตามเราอย่าลืมติดแฮชแท็กยืดเปล่า
แล้วก็เล่าเรื่องผีในวงเพื่อน
ถูกต้อง
2แฮชแท็กนะครับ
ถ้าไม่ใส่ได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้นะ
ต้องใส่นะ
แล้วต้องกดซับด้วยนะ
ใช่
ไอ้นี่มันกดซับตีมือแตกนะ
ใช่ใส่ไว้จะได้รู้ว่าเอ้ยคนนี้เข้ามาเล่นกิจกรรม
และขออย่างหนึ่งประกาศในเพจกดไลค์เพจด้วย
ใช่ <laughs>
<laughs> ก่อนจากกันนะก็คือการ์ตูนทุกเรื่องเนี่ยหนังทุกเรื่องหรือว่าอนิเมะทุกเรื่องเนี่ยมันแฝงเรื่องราวต่างๆเอาไว้เยอะมากนอกจากความบันเทิงก็คือมีเกร็ดความรู้สิ่งสำคัญหลายๆอย่างที่ผู้แต่งเนี่ย เขาตั้งใจใส่รายละเอียดเอาไว้
อือฮึ
ที่ส่งต่อบางอย่างให้ รุ่นหลังดังนั้นเกิดไม่ทันไม่เป็นไร
อืม
เดี๋ยวเราจะเอามา ย่อย
อือฮึ
เล่าให้พวกคุณฟังเองในวงเล่าใช่
ในสไตล์เรา ใช่ขอฝากรายการให้ทุกท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไปด้วยนะครับ
ครับผม
ชอบก็คอมเมนต์มีอะไรแนะนำมาบอกกัน
ครับผม
อยากให้เราทำเรื่องอะไรอย่าลืมบอกด้วย
อืม
อยากให้เราทำเรื่องอะไรไม่พอถ้าอยากได้เสื้อด้วยก็แฮชแท็กยืดปากและเล่าเรื่องผีในวงเพื่อน
อ่า
EP นี้ขอบคุณมากที่เข้ามารับชมนะครับและขอบคุณสปอนเซอร์ด้วย
ครับผม ยืดเปล่า
ยืดปากไปกดซื้อได้เลยนะครับมีลิงก์ด้านล่างให้แล้วขอบคุณที่รับชมนะครับ
จัดไป ครับผม
เจอกันใหม่อาทิตย์ต่อๆไป
ครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ <laughs> ยกเลยด้วย
ว่าทำไมห้องผมเนี่ยถึงไม่ได้รับผลกระทบด้วยที่คุณพูดมาเนี่ยผมมีแทบทุกอย่างเลยนะ
มีอะไร
ผมมีทั้งเป็นเขาเรียกองค์บูชาเจดีย์มาจากจังหวัดอะไรนะที่มีพญานาคเยอะ
หนองคาย
หนองคาย
อ่า
ถ้าจำไม่ผิดน่าจะหนองคาย
อือฮึ
เป็นเจดีย์ที่หนองคายเลยผมมีหลายองค์เลยเพราะผมไปถ่ายงานบ่อย
อ๋อเหรอ
<laughs> ผมไปถ่ายที่เจดีย์นั้นด้วย
โอ้โห คือ
ผมมีหลายองค์เลยโมเดลผมไม่มีตัวไหนนอนเลย
เฮ้ย
สักตัวเดียว
เป็นไปได้ไงวะ
ตอนแรกผมลุ้นมากเลยตอนผมอยู่ที่ทำงานลูกๆกูจะเป็นไงบ้าง
อืม
กลับมาไม่มีตัวไหนนอนเลย
ก็คือ
ทุกตัวอยู่สภาพเดิมหมดเลยคิดว่าแต่ว่าบางตัวเนี่ยคือถ้าแตะปุ๊บเนี่ยมันไปเลย
ก็แบบ เหมือนฐานมันไม่ดี
ใช่แต่ประเด็นคือไม่
อ่า ไม่มีตัวไหนล้ม
มีตัวไหนล้มเลย
เออ
ผมมีทั้งเจดีย์ที่บูชามีทั้งพญานาคนี่ที่ผมพูดไป
นี่ไง พูดมา
แล้วผมก็มีไอ้ถุงที่คุณพูดที่เป็นแมวเนโกะเนี่ย
อ่า อ่า
ผมมีถุงนึงเล็กๆผมมีทุกอย่างเลย
เอามีทุกอย่างเลยทีนี้ <laughs> มีมาแต่แรกแล้วโอ้โห
<laughs> ผมมีอะไรผมมีหมดเลยไม่รู้ว่าอาจจะมีสักอันนึงช่วยผมไว้
เออหรือไม่ก็รวมๆกันหลายๆอันอะ <laughs> ช่วย